เออโหไม่เท่เลยเดี๋ยวของจริงเขาอย่างนี้เดี๋ยวดูของจริงนะดูของจริงนะนี่ของจริงเขาอย่างนี้ นี่ของจริงเขาอย่างนี้เพื่อนมา นั่นไงหนึ่งตัวไงโอ้โหของจริงเขาอย่างนี้เพื่อน อ้าวต้องยิงอย่างนี้เพื่อนป้อมปืนอ่ะ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza เหมือนกันในเกม Tannenberg กันอีกแล้วนะครับซึ่งเกมนี้จะแจกฟรีใน Epic Store จนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เวลา 4 ทุ่มนะใครที่อยากเล่นเกมนี้ฟรีๆอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็จะมาเล่นในส่วนของปืนป้อมปืนที่เรียกได้ว่าตอนที่ผมไปเล่นตอนแรกนะฮะเรียกได้ว่าโอ้ป้อมปืนมัน OP มากเลยอ่ะเอวยิงน่ากลัวมากโอเควันนี้เรามาเล่นป้อมปืนกันดีกว่าโอเคซึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับโอเคจอยห้องครับวันนี้ผมว่าเลยว่า ป้อมปืนรัวๆนะครับก็มีคนถามด้วยว่าอะไรนะไอซอนโซที่เป็นเป็นภาคเป็นเกมที่กำลังจะมาที่เป็นจากผู้สร้างเดียวกันกับ Tannenberg นะครับถามว่าจะเล่นไหมก็เดี๋ยวว่าหยิบมาเล่นให้ดูกันแน่นอนนะครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆผมเห็นมานานแล้วล่ะแต่แค่ว่า รอให้เกมมันเปิดตัวผมเห็นมาเป็นปีแล้วล่ะ สำหรับไอซอนโซนะซึ่งเกมนี้ก็เรียกได้ว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับไอ้เรื่องภาพขาวดำอ่ะไม่รู้จริงๆนะ ผมคิดว่ามันเป็น อะไรนะเป็นเหมือนคอนเทนต์เหรอเป็นเหมือนอะไรเขาเรียกว่านะเป็นเหมือนอีเวนต์สุดท้ายอ้าวไม่ใช่อีเวนต์ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆ <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่าผมว่าไปรอจุดต่อไปดีกว่ามีป้อมปืนบ่ครับมีข้างหน้าข้างหน้า เข้ามาก่อนโอ้โหนี่แน่ เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนนะป้อมปืนอีสปอร์ตมาแล้วจ้า Heavy Machine Gun นั่นไงศัตรู ขอบคุณมากที่วิ่งมาหาครับ ซ้ายบนมีคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอ switch the squad แอะเห็นนะ อ่าฮ่าเนี่ยแหละครับ ปืนที่ดีที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 1 <laughs> โอ้ยโอ้ย ข้างบนมาข้างบนมา ศัตรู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  อุ้ยอ่ะฮะหายไปไหนวะ ข้างบน อ่าฮะปืนนี้ยิงก็ได้โอเค บนนู้นบนขวามีบนขวามีผมเห็นแล้วเดี๋ยว ยึดจุดก่อนครับตรงนี้มีป้อมปืนปะเห็นป้อมปืนปะมีแต่ป้อมปืนข้างนอก ไม่เท่เลย เอ้ยเพื่อนอ่ะฮะเอา โอ้จรวดมาลง ป้อมปืนเพื่อนตายยังเพื่อนตายยังเพื่อนไม่ใช้ป้อมปืนแล้วปะ ไม่ใช่ผมขอนะ ใช้อยู่ป่ะเพื่อน เพื่อนใช้อยู่เลยอ่ะยิงมาดิเพื่อน เพื่อนไม่เห็นยิงป้อมปืนเลยอ่ะฮะ เฮ้ย โอ้อะไรวะอยากเล่นป้อมปืนเพื่อนไม่ยอมยิง จะถือว่าทำไมจะถือว่าทำไมถามจริง ตาย ผมอยากเอาป้อมปืนยิงคนอู้ ป้อมปืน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  ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนมาแล้วป้อมปืนมาแล้ว ไหนตู้ ไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นป้อมปืนเหรอไม่เห็นคน <laughs> โอเค มีป้อมปืนป่ะครับตรงนี้มีป้อมปืนไหมครับอยากเล่นป้อมปืนครับ <laughs> ไม่เห็นได้ป้อมปืนเลย ฟังหมดไปแล้วเอาไปเลยหนึ่งที่ เฮ้ยป้อมปืนนี่หว่า โอ้ข้างบนข้างบนข้างบนหลบก่อนหลบก่อน โดนหนึ่งนัด เห็นป้อมปืนแต่ทำไงดี อยากไปยิง ผมจะขึ้นไปยิงเอามันอ๋อมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในนี่หว่า อะ <laughs> ป้อมปืนเพื่อนผมอยากใช้ผมใช้เถอะอุ้ย ทำไมใส่เพื่อนได้เฮ้ยคนไทยหัวหินไทยแลนด์อ่ะเพื่อน โดนยิงเร็วโดนยิงเร็วขอบคุณมากหัวหินขอบคุณมาก อย่างเงี้ยแหละชอบขอบคุณมากครับหัวหิน ขอจะไปเที่ยวนะ <laughs> ได้เหรอ ไม่เห็นคนเลยอ่ะ นั่นไงเห็นแล้ว ตายตายอยู่ นั่นไงศัตรูเห็นอยู่ เห็นเดินย่องย่องอยู่ โอ้ยระเบิดข้างหลัง จะตีตรงนี้ใช่ไหม ตายไปก่อน ป้อมปืนอะไรอย่าแย่งอีกแล้วโอ้โหมัน เสียใจผมเสียใจ ยิงให้มันโดนหน่อยเพื่อนยิงให้โดนหน่อยยิงให้โดนหน่อย โอ้โหระเบิด โอ้ระเบิดแล้วนี่เขายิงอะไรเนี่ย โหไม่เท่เลยเดี๋ยวของจริงเขาอย่างนี้เดี๋ยวดูของจริงนะดูของจริงนะ นี่ของจริงเขาอย่างนี้ นี่ของจริงเขาอย่างนี้เพื่อน นี่มีตัวหนึ่งอ่ะใช่ไหม มา นั่นไงหนึ่งตัวไงโอ้โหของจริงเขาอย่างนี้เพื่อน ต้องยิงอย่างนี้เพื่อนป้อมปืนอ่ะ มีว่ากระสุนจะหมดแล้ว16นัดสุดท้ายฮะ <laughs> จะหมดแล้วเหรอโอ้ ป้อมปืนก็ยิงมาก็โดนดิครับ ซ้ายมี เจอสุดท้ายละ โอ๊ย หมดโอเคสวย <laughs> ไม่สวยละข้างหน้ามีศัตรูเอาไปเลยครับนี่นะปาเบิดไป สบายใจฮะใช้หมดแต่ได้ยิงอ่ะปืนมันดีจริงนะป้อมปืนอ่ะบอกเลย unlock ดีไหม unlock หมดอะมา120,000ละมา เป็นปืนพกแล้วครับน่าจะยิงง่ายขึ้นแต่ก็ระยะไกลก็ยิงลำบากหน่อยวางลงไปแล้วครับนี่แน่ เฮ้ยมันเอาปืนยิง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  reload ยัดทั้งแม็กง่ายกว่าโอเค ตายโอ้โหนัดเดียวตายเลยเหรอ อุ้ยโดนได้ยังไงเอาไปอีกลูกนึงเอาไปเลยครับไม่ต้องทอน ยัดแม็กก่อนนะ อ่ะ อุ้ยป้อมปืนจากด้านขวาบนแล้วโดนระเบิดตายกันไปฮะ <laughs> ปืนนี้โมแล้วอ่ะมัน no am no no กำลังบอก no ammo เลย <laughs> ความไปก่อนโอ้ อีกหนึ่งลูกอ่ะ กำลังปาเลย โอ้โหไม้แค่นั้นกันระเบิดได้ด้วยฮะสุดยอด <laughs> โอ้ยเพื่อนเราอ้อมแมปว่ะ เยี่ยมเลยเน้นอ้อมมาเน้นอ้อมมายิง ก็ดีนะตัดกำลังดี มีอีกปะ อ่ะอุ้ยหุยหุยแรกเฉยอุ้ย quick shot quick shot quick scope ไหม quick scope ไม่ scope อ่ะอันเนี้ยไอท่อนซ้าย มีตูป่ะน่ะโอ้โหใช่ครับ โอ้โห ระเบิดก่อนระเบิดก่อน ปาไปก่อนหนึ่งที อีกหนึ่งลูก โอ้ยแม่นยำแม่นยำบอกแล้วแม่นยำโอ้มีคนยิง โอ้ยเพื่อนลงควันไว้ลงควันไว้ลงควันไว้ ตายโอเค มันเอาป้อมปืนยิงเราอยู่ ตาย อันนึงนะ เอา reload ไม่ได้นะต้อง reload ทั้งแม็ก ไปเคลียร์ก่อนเลยไอ้ป้อมปืนเนี่ยเอาสวย ตาย ป้อมปืน ไม่น่าเล่นได้มั้งผมว่ามุมนี้ อ่ะโอ้โหซ้ายเพียบเลย ผมจะเอาป้อมปืนไปยิงมัน ไม่โดนเหรอโดนอยู่ สวยครับ140นัดสุดท้ายของเรา140นัดสุดท้าย สวยครับ refill grenade refill grenade เพื่อนไม่ได้เฮ้ย มีตู้มาเหรอ โอ๊ย กำลังจะปาระเบิดไปข้างบนเลย ข้างหน้ามีแน่นอน เออมา ยัดแม็กเข้าไป โอเค อย่าลองเยอะเพื่อนอย่าลองเยอะเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่นี้ ผมไม่ถึงด้วย มีป่ะ โอ้โดนระเบิดตัวเอง สวัสดีข้างบน ยิงโดนเพื่อนกระสุนจะหมดแล้ว3นัดสุดท้าย อ่ะ อีกหนึ่งลูกมีศัตรู ตาย มีตู ตาย นั่นคือตายแล้วใช่ไหมโอเค reload คิดว่ายัดแม็กใหม่ครับ ตาย ไม่ได้ใช้แล้วป้อมปืนตอนนี้ <laughs> อยากเล่นป้อมปืนก็ไม่ได้ใช้เลย ถึงนี้กระสุนหมดแล้วใช่ไหม ตอนที่ผมจำได้นะไอ้ยังเหลือ146ดันหมาดันหมา เออป้อมปืนเหมือนกันใช่ไหมล่ะขวาป่ะเมื่อกี้ ปามือไปก่อนครับหนึ่งลูกเอาไปเลย อีกลูกหนึ่งให้ไม่ต้องทอนเอาไปเลย บึ้มฮะตายด้วยครับอีกบึ้มไหม โอ้ยโดนฮะ โดนเราเองเนี่ยแหละฮะ โอ้โดนตีหมดเลยเหรอ โอ้ย โอ้ยเกือบอยู่ เอาศัตรูอยู่ด้านซ้ายลำหนึ่งเพื่อนออกกับปืนก่อน ไปไหนแล้วตายแล้วปะ ตายแล้วตายแล้ว กระสุนหมดพอดี reload ยัดทั้งใหม่ สวย มีตัวยิงมาเพื่อน อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละข้างหน้ามีแน่นอน ตาย อีกลูกหนึ่งเพื่อนเอาไป มีป้อมปืนแต่ยิงใครไม่ได้ ตาย กระสุนหมดอ๋อสุนหมดสุนหมดสุนหมดอย่าเพิ่งยิงผม reload reload เนี่ย reload แป๊บนึงยัดแม่งใหม่ โอเค ตาย อ่ะ <laughs> เรายิงไป50ตัวแล้วทุกคน เออป้อมปืนน่าจะครึ่งนึงอะ ใครยิงกันอะ เออได้ตัวเดียวเหรอ เออ เกิดมากับเพื่อนเพื่อนเราวางจุดเกิดให้เราอยู่ใช่ไหมเอาไปเลย คว้าหมดเลยครับเพื่อนเอาไปเลยโอ้โหเยอะมากเยอะระเบิดไหมบึ้มไหม บึ้ม <laughs> เอาไอ้นั่นเพิ่งเกิดมาเอางงเพื่อนตาย <laughs> ฮูรา นั่นศัตรูปะ ผมยิงให้ได้เพื่อนไม่เป็นไร โดนนั้นหนึ่ง อ้อมก่อนอ้อมก่อนนอนก่อนนอนก่อน อีกลูกหนึ่ง เอาไปเลย กระสุนมาพอดี ยัดแม็กใหม่ หน้าสิวหน้าขวานยัดแม็กแบบโคตรชิว ตาย สวย มีคนอยู่ เอาตัวนี้ตายแล้วเหรอแป๊บนึง แป๊บนึงนะ reload แป๊บนึง ขอแม็กใหม่ เอ้ยเอาไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ heavy machine gun เราเอาเพื่อนเราเองโทษที ตายโอเค สามศพอันนี้มีอันนี้มี114 นัดมา เอ๊ะ อย่าคิดว่าจะรอดพ้นสายตาผมไปได้ มีคนยิงมา ยิงแบบความสะใจ อุ้ยนั่นเพื่อนเราโอเค กดไปก่อน กดไปก่อน กดมันก่อนเลยครับ ดันไปแล้วลุยระเบิดมีศัตรูอยู่ข้างหน้าเอาไปอีกลูกหนึ่ง ให้เห็นตัวแล้วเห็นตัวหนึ่ง อ้อมครับอ้อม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 โอ้ยบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ตายโอเคสวย อุ้ยเพื่อนเราเอง แม่นซะด้วย เกิดมากับเพื่อนเราจะไปตีไหนเนี่ยจุดข้างหน้านะ วันนี้เราได้ยิงด้วย machine gun แบบเยอะมากครับยิงแบบบึ้มบึ้มนะฮะ คว้างไปแล้วเอาศัตรูนั่นศัตรู
Полез!
<laughs> เอ้าได้ด้วยโอ้โหคำนวณมาแล้ว ดูจากเวลาผมว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะต่อให้ยึดคืนได้ก็น่าจะกลับมาไม่ได้แล้วเพราะแต้มห่างกันเกือบ2 เท่าแล้วฮะคว้างไปแล้ว1ลูก อีก1ลูก ลุย โอ้แก๊สได้อยู่ ได้ไปตั้งคิวหนึ่ง มีตัว ตาย มีเปล่า มาอีกเปล่า เอ้าไม่ใช่ตัว โอเคแป๊บนึง ใส่หน้ากากก่อน โอ้ย เดี๋ยวตาย ยัดแม็กใหม่อุ้ยระเบิด ตายไหมให้ทายใน3 2 1รอดว่ะ โอเค กดหน้ากากแก๊สมา จะจบแล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Tannenberg นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันจริงนะป้อมปืนนี่คือดูเดือดมากนะครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับยิงไปทั้งหมด63 คิวอ่ะผมโดนย้าย squad เหรอเนี่ย <laughs> ช่างมันครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับยิงไป63 คิวสบายใจครับทุกคน อ่ะโอเค เรียบร้อยครับจบแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค เรียบร้อยฮะอ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับดูเดือดดูเดือดมากสนุกเป็นหนึ่งเกมสนุกใครที่ยังไม่รับไปรับครับผมบอกเลยว่า ยังไงก็สนุกจริงเกมนี้ตอบโจทย์นะฮะใครที่ชอบเล่นเกมแนวสงครามที่แบบ เน้น real ๆหน่อยผมว่าเกมนี้ยังโอเคอยู่นะครับแบบไม่ได้สมจริงมากแต่ก็ไม่ได้เทพซ่าจนวิ่งไปยิงคนเดียวอ่ะเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม best play บอกทุกคน <laughs> สวัสดีครับ